พลังของคุณอยู่ภายใน การเปลี่ยนความคิดง่ายๆนี้จะเปลี่ยนไปทั้งชีวิตของคุณเลยค่ะ อยากให้คุณฟังสิ่งนี้ วันนี้จะช่วยให้คุณเห็นชีวิตที่ผ่านมาเห็นมุมมองใหม่ๆทั้งหมด และคุณกลายเป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดความต้องการของคุณค่ะ ครูทาร่าอยากให้ทุกคนตระหนักถึงข้อเท็จจริง และเคล็ดลับง่ายๆนี้อย่างจริงจังนะคะว่า ถ้าพวกเราจดจ่ออยู่กับสิ่งนี้มากขึ้น โลกของเราจะดีกว่านี้ค่ะ ทุกคนจะมีความสุขมากขึ้น และนี่คือเคล็ดลับค่ะ ศูนย์หัวใจเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ สิ่งที่คุณทำเมื่อคุณเดินไปรอบๆความเป็นจริงของคุณก็คือ คุณมุ่งเน้นไปที่หัวใจของคุณ คุณมองผ่านดวงตาแห่งหัวใจของคุณ ที่จะช่วยคุณหยดลงไปในร่างกายของคุณ ที่มันมีภูมิปัญญาทั้งหมดของคุณอยู่ใช่ไหมคะ ที่จะช่วยให้คุณเปิดหัวใจของคุณ เพื่อให้คุณกลายเป็นแม่เหล็ก และที่ช่วยให้คุณอนุญาตตามความรู้สึกตามธรรมชาติที่คุณเป็น และแหล่งที่มานั้นก็คือความรักค่ะทุกคน รักที่ไม่มีเงื่อนไข ที่จักรวาลมีความรัก มีความสุข สงบภายใน มีความอุดมสมบูรณ์ และความสมบูรณ์ที่จะช่วยให้มันไหลทั่วร่างกายของเรา เมื่อคุณทำเช่นนั้นค่ะ มันง่ายมากจริงๆ ดังนั้นครูทาร่าจะแนะนำคุณผ่านการทำสมาธิแบบกระทัดรัดนะคะ เพื่อช่วยให้คุณทำได้ง่ายขึ้น แล้วมันก็ง่ายมากๆค่ะทุกคน ให้คุณหายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็หายใจออกค่ะทุกคน และเมื่อพร้อมให้คุณวางมือข้างหนึ่งบนหัวใจของคุณ ข้างไหนก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้ค่ะ แล้วให้คุณหลับตา และจดจ่ออยู่กับที่มือของคุณ คุณรู้สึกไหมคะตอนนี้ แล้วเปิดตาของคุณ แล้วเอามือออกค่ะ แต่เรายังคงมุ่งเน้นและโฟกัสไปที่หัวใจของคุณนะคะ นั่นคือสิ่งที่หมายถึง การเป็นศูนย์กลาง นั่นคือความหมายของการเดินไปรอบๆความเป็นจริงของคุณค่ะ นั่นคือความหมายของการขอบคุณ นั่นคือความหมายของการค้นหาความสงบสุขของคุณ นั่นคือความหมายของการจัดตำแหน่ง นั่นคือความหมายของความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขค่ะ ความปรารถนาของคุณมีไว้สำหรับคุณ คุณไม่ได้แค่มีความปรารถนาแบบสุ่มๆนะคะทุกคน หากเป็นความปรารถนาที่วางอยู่บนหัวใจของคุณจริงๆ แล้วก็มีไว้สำหรับคุณที่จะขยายแล้วก็เติบโตค่ะ ไปสู่ความรักมากขึ้น เพราะนั่นคือสิ่งที่จักรวาลต้องการจะทำ มันต้องการที่จะเติบโต มันต้องการที่จะขยาย มันต้องการที่จะใหญ่ขึ้นและดีขึ้นค่ะ และสัมผัสกับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นหน้าที่ของคุณคือการเปิดใจค่ะ หน้าที่ของคุณคือทำหัวใจของคุณให้เปิดกว้าง และเชื่อมั่นว่าความปรารถนาของคุณมีไว้สำหรับคนที่อยู่กับพื้นที่หัวใจ และเพื่อให้ความปรารถนาทั้งหมดของคุณ แม่เหล็กเข้าหาคุณ มันจะเข้ามาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติค่ะทุกคน แล้วมันก็ง่ายมากจริงๆ ดังนั้นทุกเช้า เพียงแค่คุณออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ แล้วเดินผ่านความเป็นจริงของคุณเช่นนี้ ลองทำดูนะคะทุกคน แล้วเจอกันในคลิปหน้า ครูทาร่า